ราะว่าข้าพเจ้ามองเห็นเงินในกล่องแล้ว
เฮ้ยมึงขัดหัว
โอ้ขอโทษพะยะค่ะขอโทษพะยะค่ะขอประทานอภัยพะยะค่ะ
แค่พันหนึ่งเอง
โอเคมาเล่นบางนาเก็บค่าที่เอามาสองหมื่น
โอ้ยพวกเรา
ค่าตกด้วย
หลายตัวแล้ว
ไปแล้วไปแล้วโดดเลยไปแล้วไอ้หล่อโดดลงไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
ไอ้กระเป๋ากระเป๋ากระเป๋าไม่เอากระเป๋าอะกระเป๋า
โอ้ยลืมกระเป๋าแล้วพะยะค่ะลืม
คณะลิเกเราสักครู่นะครับเดี๋ยวผมผมผมทำการบุ๊กคิวการแสดงกับกับคุณพาโบให้แล้วครับ
ได้ครับ
ไม่ต้องห่วงครับได้โชว์แน่นอนครับ
ได้ได้เดี๋ยว
ซ้อมกันเลยครับ
บอกมอส
เอาห้าพันที่บ้านดิ
ฮะ
ไอ้ตัวนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเขาค่อยจ่ายจ่ายวันวันวันแข่งมั้งครับเดี๋ยวเขาบอกอะแต่ว่าเอ่อผมอยากรู้ว่าจะใครจะลงบ้างครับจะได้ลงชื่อให้ครับ
ใครจะไปบ้างใครอยากไปบ้าง
ผมไม่ไปรายการนี้ผมไม่ไป
ก็มีเธอหนึ่ง
มีเธอมันมันจ้องจะลงอย่างเดียว
เธอมีเธอแล้วก็มีเธอโอเคครับครบ
สามไม้เหรอ
เฮียไม่ลองเหรอเฮียลองไปดิ
บอส เดี๋ยวจบ
ดูเวลาไง
จบเรื่องนี้มีอีกเรื่องหนึ่งฮะเรื่องสุดท้ายละ
ครับครับรอรอนะ
กูกด เอฟ แปด แล้วนะเอาไงดีมันไม่ไหวแล้ว
ใจเย็นใจเย็นครับค่อยๆ
ว่าไงเนี่ยเนี่ยว่าไง
ก็เมื่อวานเราประชุมกันเรื่องเรื่องฟาร์มตรงเนี้ย
อ๋อครับ
ใช่ฮะแต่ตรงนี้จางของเขาจะอธิบายให้พี่ฟังอีกทีนึง
โอ้โหแม่งการส่งต่อด้วย
โยน
เชิญคุณจาขอบรายงานต่อคุณพาโบได้เลยครับ
เขาเรียกว่ากระจายงานพี่เข้าใจไหมเขาเรียกว่าการกระจายงานนี่เห็นไหม
ก็เบื้องต้นนะครับพ่อพาโบไม่ต้องทำอะไรครับอยู่เฉย
ๆครับ
จบครับ
จบประชุมครับช่วงนี้มีเท่านี้ครับๆครับ
ไม่ต้องทำอะไรเฮียอยู่นิ่ง
ไม่แล้วทำอะไรกันทำอะไรกัน
คือเราเก็บตังกันคนละห้าหมื่นครับ
ห้าหมื่นนี่กี่วัน
ให้หาวันละห้าหมื่นครับเพื่อมาส่งแก๊งใครหาไม่ได้ออกจากแก๊งไปครับ
วันละเจ็ดเค
วันละห้าหมื่นเยอะไป
บัดดี้ครับวันละสามพันครับคู่ละห้าหมื่นต่ออาทิตย์
สามพันเยอะไป
รอบเดียวนะครับคุณพโบครับจะเอาสักครึ่งรอบเองเหรอครับ
ก็คือสองคนครับสองคนคนละสองหมื่นห้า
ใช่ครับ
ต่ออาทิตย์ครับผมเป็นงานบัดดี้สมมติพี่ตั๊ดไม่ว่างพี่ตั๊ดคู่กับใครนะมองเลถ้าพี่ตั๊ดไม่ว่างมองเลก็ต้องแชร์แชร์ไปอะไรเงี้ยครับ
ตกลงตกคนละวันเท่าไหร่นะ
สามพัน
ว่าหมองเลมีมีแทงเรื่องว่าอยากเปลี่ยนคู่แล้วครับวันเดียว
มาเดี๋ยวเขาไม่โผล่เลยวันนี้ไม่โผล่
เหรอแทงเรื่องมาแล้ว
วันนี้ไม่โผล่
หมองเลสุดจะทนแล้วครับ
อันนี้ทุกอาทิตย์เลยเหรอคะพี่
ทุกอาทิตย์เราเราทดลองอาทิตย์หนึ่งก่อนเราทดลองอาทิตย์
ทดลองอาทิตย์หนึ่งครับใช่
work ไหม
ไม่พอเหรอบะหรือไงฮะ
เปล่าบอกแล้วค่ะ
ก็แก๊งเรามีสิบห้าคนพ่อพาโบเป็นตัวฟรีครับ
ไม่ก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวพี่คู่ดีแลนกันไง
ตุ้มดีแลนงานหนักแล้วงานหนักแล้วบอกเลย
เท่ากับดีแลนคนเดียวนี่ครับ
งานหนักแล้ว
ก็ถนนคู่กับจาขอบถนนบอกขอเปลี่ยนคู่ครับ
ผมดิวเรียบร้อยแล้วครับ buddy ผมเรียบร้อยแล้ว
เอ่อส่วนคุณปีเตอร์เนี่ยเขาได้ฝากเรื่องกับผมไว้ว่า ถ้าเราพร้อมเขาก็พร้อมไปด้วยกันครับ คือทรัพยากร
พาโบไลฟ์ทางไหน
เต็มเอียด
บ้างครับ
พร้อมสำหรับทำทุกสิ่งทุกอย่าง
เพจ อาร์ตเองครับ
ที่เราต้องการครับ
พี่อาร์ตไลฟ์ทางเพจไลฟ์ทางเพจอาร์ตเอง
คือ มุ่งจะมาแล้วครับคนนี้ไม่มีปัญหาครับ
จริงจริงๆถ้าเกิดตรงนี้มันคือมันคือเมือง แล้วเราคือบทบาทสมมุติเราเอาเงินเข้ามาแล้วเราบิดได้ไหมฮะ
ไม่มีปัญหาเลยครับไม่มีปัญหาเลยครับ เอามาแล้วไม่ให้ขึ้นครับโอ้โห
เอามาแล้วก็บอกว่ารอก่อนนะสล็อตยี่สิบอะไรเงี้ยเออรอก่อนนะสล็อตยี่สิบอะไรเงี้ย
แล้วบอกไอ้เหี้ยโทษทีว่าแม่งเต็มแล้วว่ะเจอกันนะน้อง
จิตใจทำด้วยอะไร
ก็มันบทบาทสมมุติน้องก็ต้องเข้าใจว่านี่คือ story ไง
คือความโหดร้ายของเคส
ครับ กับ
โหดร้าย
ดีแลนด์นี่ผมก็ให้ให้เตรียมทรัพยากรไว้
ยุคมืดของพาโบ
คร่าวๆแล้วครับ
แลนดีแลนไปคุยกับเชฟมาหรือยังอัปเดตให้
นี่เนี่ยครับ เดี๋ยวคิวสุดท้ายหลังจากชมลิเกเนี่ยท่านพะโบจะต้องไปไปที่รีสอร์ทนะครับ เพื่อเข้าพบกับคุณ
นี่สมุดคิวเหรอคะเนี่ย
เลขาพี่พี่จอนเป็นเลขาเลขาบอส
ครับไปคุยเรื่องของดีแลนด์ครับครับ วันนี้มีเท่านี้ครับเรื่องหลักๆ
งานจ่ายงานจ่ายงาน
โอเคหลังจากนั้นถึงเข้าเข้าห้องนอนได้นะคะโอเคแล้วจะประมาณ
วายชิบเป๋งเลยครับ
โอเคไหมครับ
แล้วฝากไว้กับกูเยอะแยะไปหมดครับ เอ้าขายวุบเลยครับเนี่ย
ไอ้หมองไอ้หมองไอ้หมองมัน cast บ่อยมันมันหมด
โอ้แล้วแบก
เออแล้ว
ตัดอยู่ด้วย
จาขอบจาขอบเอ่อเรื่องเงินเงินนะครับ จะที่เราเก็บกันเนี่ย จะจ่ายเป็นอาทิตย์เลยหรือจะจ่ายเป็นวัน
เจอกันอีกทีวันจันทร์ครับจันทร์หน้าเลยครับ
เอ้าบ้าเก็บไปแล้วไม่ใช่เหรอครับ
โอเคใคร
แล้วแต่คนได้ไหม
แล้วแต่ก็ได้ครับ
แล้วแต่คนก็ได้แล้วแต่คนก็ได้
แล้วแต่ก็ได้
บ้าพี่ขอคืนกันนะ
โอ้โห
ไม่คือถ้าเป็นอาทิตย์มันแบบ
มีเบิก
มันเป็นก้อนมันเป็นก้อน
คืด้วย
มันก็มันหนักนะ มองว่ามันหนัก
ไม่หนักนะชั่วโมงเดียวก็ได้แล้วนะ
ก็ก็สองหมื่นห้าหรอ
จะหนักได้ไงจาขอบ ก็จาขอบบอกให้ถนนทำให้จาขอบสี่หมื่นนะจาขอบหมื่นเดียวอ่ะ
ว่าไปเรื่อย
โทษโทษทุกคนโทษนะฮะ
ครับครับ
ที่ที่ยืนดูดบุหรี่ริมน้ำนั่นคือปีเตอร์ป่ะ
อ่าไม่ใช่ครับ อันนั้นอันนั้นคนหนึ่งเลยครับอันนั้นแบบอันนั้นเพื่อนของไม้เอกครับ
โอ้โห
เดี๋ยวอยู่ในคณะเราด้วยฮะ
โอ้เดี๋ยวเตรียมเอ่อถ้าใช่ครับ
บอสลองไปคุยตัวฮาเลยหล่อ
ตัวฮาเลยพี่คุณหล่อเป็นเพื่อนผม
เสียงเสียงเหมือนในพันธมิตรอะ
บวกไปครึ่งชั่วโมงครับ ถ้าเดินเข้าไปบวกไปครึ่งชั่วโมง
ผมยังคิดเลยว่าตัวจริงเหรอ
เดินมาเดินมาเดินมาเดิน
ต้องบวกอีกครึ่งชั่วโมง
รู้สึกว่าน่าจะได้รับชมแน่ๆนะเพราะว่าคุณหล่อน่าจะอยู่ในคณะโชว์ด้วยนะอันนี้พร้อมหรือยังครับพร้อมพร้อมรับชมโชว์ยังครับตรงนี้
มาเลย
นะครับลำดับต่อไปครับเชิญคุณพาโบชมโชว์ครับ
โอ้โหสมุดคิวดีอ่ะ
โอ้ยผมจองผมจองผมจองตรงหน้าข้างหน้า
จาขอบเดี๋ยว
หน้าเวทีครับ
เตรียมน้ำอะไรให้บอสด้วยนะ
เวทีตรงไหนเอ่ย
ตรงตรงฟุตบาทฟุตบาท
พัดลมพัดลมมาปะ
อ๋อตรงนี้เลยเหรอ
ปูเสือปูเสือเดี๋ยวเดี๋ยวก็ก็เสือนะครับ
ได้ได้ได้แป๊บนึง
ปูเสือหน่อยเร็ว
ไม่มีเสือด้วยเหรอวะเนี่ย
มอง
ชิบเป๋ง
มอง
จะนี่นะ
มีคนบอกว่าเอง cast บ่อยเพราะอะไรรู้ป่ะ
เพราะอะไรพี่
เองไปเองไปจีบเด็กเทพแขก
เอากระเป๋าขยับ
เออเออว่ะ
เรียบร้อย
เราเนี่ยนะ
เฮ้ยโนเนียโนเนียบอกเฮียนั่งเลยโนเนียบอกเฮียนั่งเลย
บอสนั่งบอสบอสนั่งหน่อย
เออมาก็ได้อันนั้น
นั่ง
เฮ้ยไอ้ไม้เอกมึงเก็บกล่องนี้ไปดิเกะกะ
เดี๋ยวโอนเดี๋ยวโอนเดี๋ยวโอน
เชิญ
การแสดง
นั่งนั่งชมชมโชว์ด้วยกันเลยครับ
โอเคครับพิธีกรพิธีกรเข้ารายการเลยฮะ
ครับครับ
อย่าลืมช้อปปิ้งฮะช้อปปิ้งหน่อย
ติ้งครับ
พิธีกรเข้ารายการเลยครับพิธีกรบอสผมไม่ค่อยมีเวลาฮะพี่อะ
อันดับต่อไปนะครับขอ
ไม่ใช่บ้าเหรอ
พบกับโชว์สุดพิเศษจากของเรานะครับคณะคณะอะไรนะครับ
เอ่อวรรณยุกต์พะยะค่ะ
ไม้เอก
คือคณะวรรณยุยหัวคุกนะครับ
เฮ้ยวรรณยุกต์พะยะค่ะ
เชิญทุกท่านรับฟังได้เลยครับ
ครับครับครับ
บอสกระโดดทีนึงครับ
โอ้ยมีเสียงตบมือด้วยว่ะ
สวัสดีพะยะค่ะ พวกเราชาววรรณยุกต์พะยะค่ะ ข้าพเจ้า ไม้เอกพะยะค่ะ
ไม่ตีก็ค่ะ
ไม่แต่ตัวแล้วค่ะเฮ้ยข้ามเอง
ไม้ยมกเจ้าค่ะ
วิ่งตัวใหม่
ตัวใหม่พะยะค่ะ ปกติเป็นไม่โทพะยะค่ะ ไม่โทก็คือปีเตอร์พะยะค่ะ แต่ไม่อยู่แล้วพะยะค่ะ
ใช่ค่ะข้ามไปก่อน
เดี๋ยวผมชมโชว์แรกกันเลยนะพะยะค่ะ
ใจเย็น
หนึ่ง
เอ้ยมือลงเอ้ยมือลง
สอง
โชว์แรกแล้วตอนนี้
สาม
เอิงยาเอิงเอิงเอ๋ยยาเอิงเอิงเอ๋ยยาเอิงเอิงเอ๋ย
พูดจาแล้วก็เหมือนลิเก เร่ใครก็ต้องเสน้อง น้องนางเห็นแต่พี่ไม่โกอภิทังอภิโทโอมันน่าน้อยใจ
เอิงยาเอิงเอิงเอ๋ยยาเอิงเอิงเอ๋ยยาเอิงเอิงเอ๋ย
จบโชว์แรกแล้วพะยะค่ะ
โอ้ชอบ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 
เฮ้ยไอ้เนเนี่ย
เฮ้ยพี่ไม่ได้ดูตั้งนานตั้งแต่เด็กๆแล้วเนี่ย
เนเนี่ย
เดี๋ยวเหม่อแล้วบอส
โดเนทโดเนท
ไม่ไม่ไม่รู้สึก
โดเนท
ชอบชอบไอ้น้องหัวเขียวเนี่ยมันออฟออฟได้ไหมออฟได้ไหมออฟได้ไหมอย่าออฟลิเกออฟลิเก
โอ้
ไม่ไม่ไม่ได้นะพะยะค่ะ ไม่ได้นะพะยะค่ะ เด็กเด็กในคณะของข้าพเจ้าเอง
เอ้ยมึงไม่รู้ว่ากูเป็นใครเอ้ย
ขอโทษนะพะยะค่ะขอโทษนะพะยะค่ะ
อย่าอย่าขัดใจเว้ย
ตีกันหน้า
ขอโทษนะพะยะค่ะ
ขอโทษ
ไอ้ลำ
เจ้าค่ะ
ไอพี่
โชว์ต่อดิ
ลำลำ
อยากดูแล้วเนี่ย
ลำเรียกน้องหัวเขียวนั่งกับพี่นี้
อีหนูอย่าทำเสียงอ่อย
หัวเขียวครับนั่งกับพี่ผมหน่อยครับ
อีหนูอย่า
ตรงกลางตัวครับ
เออโชว์ต่อกันโชว์ต่อกัน
อย่าทำเสียงอ่อยอย่าทำ
เดี๋ยวกำลังได้แล้วโชว์ต่อเลย
โอเคห้ามทำเสียงอ่อย
ต่อไปนะพะยะค่ะ โชว์นี้จะเป็นโชว์ร้องเพลง ที่ไม่เคยโชว์ที่ไหนมาก่อน นอกจากที่สภาพะยะค่ะ
อ้าวมันเคยโชว์แล้วนี่
ขอโทษพะยะค่ะขอโทษพะยะค่ะขอโทษพะยะค่ะ
โอ้ยาอยานะอยานะ
ก่อนที่จะไปชมโชว์ที่สองกัน ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับพวกเราชาววรรณยุกต์หน่อยจะได้ไหมพะยะค่ะ ขอบพระทัยพะยะค่ะ อย่างนั้นมาชมโชว์ต่อไปกันเลยนะพะยะค่ะ หนึ่ง สอง สาม รักคุณเสียยิ่งกว่าใครมอบกองดวงใจเอาไว้ที่คุณ ข้าพเจ้าร้องไม่ได้เลยอย่าหัวเราะอย่าหัวเราะดิพะยะค่ะ อย่าหัวเราะดิพะยะค่ะ
ดีชอบ
เอาใหม่เอาใหม่พะยะ
เอาใหม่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 
คัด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 
ไอ้ลำไอ้เหี้ยกูช้อปปิ้งไอ้ลำไอ้ผมช้อปปิ้งไอ้
อย่าหัวเราะอย่าหัวเราะ
ไอ้เหี้ยกูขำช้อปปิ้ง
คุมะหยุด
เฮ้ยอย่า
หยุด
อย่าให้กูหัวเราะมันเบรกแตกมันเบรกแตก
คืออะไรวะเนี่ย โอ้ยอย่าโดน
เฮ้ยไอ้แม่เอก
พะยะค่ะ
ไอ้แม่เอก
พะยะค่ะ
มึงให้กูมานั่งดูอะไรเนี่ยฮะ
อย่าหัวเราะเดี๋ยวพะยะค่ะ
เวลากูมีค่านะ
โอ้ยใจเย็นพะยะค่ะใจเย็น
จับหมกให้หมดเลยพวกมึงเนี่ย เร็วๆกูอยากตลกแล้วเร็ว
เอาใหม่นะพะยะค่ะ นับหนึ่งสอง
ใครเอาอะไรให้บอสกูกินวะ
รักคุณเสียยิ่งกว่าใครมอบกองดวงใจ เอาไว้ที่คุณ หวงคุณกันเสียยกใหญ่ถึงจนหัวใจ ว่า
พี่รู้ว่าเองชอบเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ให้
ไม่อยาก
พี่ให้พี่ดิวให้พี่ดิวให้
ให้ใคร ใกล้คุณไม่อยากให้คุณใกล้ใคร แม้ใจคุณมีประตูจะเข้าไปอยู่เฝ้าดูหัวใจ ใส่ลูกบิดแล้วรีบปิดก่อนแถมไม่เปิดตอนรับใคร อยากจะเป็นคนเดียวอยู่ใน ห้องหัวใจ ของคุณ รักคุณเสียยิ่งกว่าใครปิดตาคุณได้จะปิดตาคุณ ไม่อยากให้คุณเห็นใคร ไม่อยากให้ใครเห็นคุณ ผมเฝ้าบนบานท่านบุญเพราะกลัวว่าคุณ จะเปลี่ยนใจ รักคุณเสียยิ่งกว่าใคร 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 ขอพระทัยพระยาค่ะ ขอพระทัยพระยาค่ะ
เราอยากให้ไข่รักคุณและคุณอยากให้คุณรักไข่ของเรา
พะยะค่ะอยากให้คุณช่วยกันอนุรักษ์ไข่นะพะยะค่ะ
เอ้ยเออาไข่มามาดูไข่กูไหมเฮ้ย
ใจเย็นนะพะยะค่ะ
ฟังโชว์สุดท้ายของพวกเราจ้ะค่ะ
ต่อไปจะเป็นโชว์สุดท้ายแล้วนะพะยะค่ะ
สาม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 
ต่อไปจะเป็นโชว์สุดท้ายของพวกเราแล้วก่อนที่จะจากกัน
เฮ้ยโชว์ท้ายแล้วเหรอ
เฮ้ยอะไร
อะไรวะกูสามาตั้งไกลเนี่ยมึงให้กูโชว์ท้ายได้ยังไงอีกหกโชว์
อะไร ใช่ใช่ไป
อีกหกโชว์
เก็บไว้โชว์วันหลังบ้างพะยะค่ะเพราะว่าข้าพเจ้ามองเห็นเงินในกล่องแล้ว
เฮ้ยมึงขัดกูเหรอ
โอ้ขอโทษพะยะค่ะขอโทษพะยะค่ะ ขอประทานอภัยพะยะค่ะ
แค่ พันหนึ่งเอง
<laughs> ตรงนี้
ห้าร้อยก็เยอะแล้วเฮ้ย
ตรงนี้เออผู้คนเยอะกว่าสภาอีกทำไมได้น้อยจัง
อย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนา
อ๋อได้ได้ได้ไปจ้ะค่ะเตรียมพร้อมเตรียมพร้อม
เลยเต็มที่
เตรียมพร้อม
ป่ายอะป่ายอะป่าย
โอ้ยหนึ่งดันไอ้
นับไปอะค่ะหนึ่ง สอง สามเธออยู่บางแค เธอช่วยแม่ขายข้าวมันไก่ อยู่หาดใหญ่ ช่วยยายขายข้าวขาหมู อยู่พัทยา เธอช่วยป้าขายสบู่ กลับมาหากรุงเทพชมตูแม่เรนูขายข้าวหน้าเป็ด ไปอยู่เชียงใหม่ ขวัญใจไปขายลินจี อยู่ลพบุรีคนดีไปขายปลาดุก อยู่ ดอนขายที่นอนแล้วก็ขายฟู ร่ำรวยจากขายปลาดุกเธอเลยฟุกขายข้าวคุกกะปี จบแล้วพะยะค่ะขอบพระทัยพะยะค่ะ
พี่โจชอบพี่โจชอบ
โอ้โหเพิ่มมา เพิ่มมาประมาณเก้าบาทพะยะค่ะ
โอ้ดีดีโอ้ยโอ้ยไม่คิดว่าจะสนุกขนาดนี้โอ้ชอบชอบชอบ
นี่คณะอะไรนะ
คณะวรรณยุกต์พะยะค่ะ
โอเคมาเล่นบางนาเก็บค่าที่เอามาสองหมื่น
โอ้ยพวกเรา
ค่าตกด้วยไปแล้วไปแล้วไปแล้วโดดเลยไปแล้วไอ้หล่อโดดลงไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
กระเป๋ากระเป๋ากระเป๋าไม่เอากระเป๋าอะ
โอ้ยลืมกระเป๋าแล้วพะยะลืม ครับข้าพเจ้าขอขอถามอีกทีนะพะยะค่ะไม่มีเพิ่มอีกเหรอพะยะค่ะ
นี่กูให้พันแล้วนะ
ตั้งสี่หมื่นแล้วเอาอะไรเยอะแยะวะฮะ
เอออย่าไปคิดว่าพวกกูมีเงินเท่าสภาน่ะ
ใช่
นี่มาอีกสิบบาทน่ะ
โอ้
เต็มที่แล้ว
เลยพะยะค่ะ เราจะหารกันยังเราจะจะหารกันยังไงให้เหลือพะยะค่ะ
เพิ่มแล้วพี่เริ่มแล้ว
เงินพัน
เนี่ยสี่สิบแล้วสี่สิบแล้วไหนดูนี่มีป่ะมีบาทสองบาทเปล่าใครมี
ข้าพเจ้า คิดว่าอย่าให้เสีย
หกสิบแล้ว
พระเอกกระเป๋าอะไร
ไปแล้ว
กระเป๋าหนึ่งหนึ่งเก้าสามพะยะค่ะ
อ๋ออ๋อ
แย่ให้ส่วนตัวแย่พยกพยกแย่
ลุ้นลุ้น
เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยยังไง
โอ้โห
เป๋าสี่
หนีก่อนแล้วพะยะค่ะหนี
สี่เก้าแล้วค่ะ
ล่วงไปอีกแล้ว
สวัสดีครับ
พันหนึ่งเลยนั่นน่ะเอาสวัสดีคุณหล่อ
ขอบพระคุณท่านพี่นัวเนีย
พี่เป็นเด็กกันตั้งแต่สมัยเมืองเพิ่งเปิดเลย
ขอบพระคุณทุกท่านนะพะยะค่ะ
พ่อยกเหรอพ่อยกเหรอเนี่ยเป็นพ่อยกเหรอ
ห้อยพวงมาลัยหน่อย
ของเหรอของเหรอ
เอ้ยน้องตัวโปงแดงไม่ได้น้องตัวโปงแดงอ่ะ
ไม่
นี่นี่นี่หน่อย
ไม่ตีวิ่งให้เสด็จพี่พาโบดูหน่อยพะยะค่ะ
วันนี้พี่แม่งเต็มถังเหมือนกันพี่พี่แบบนี้พี่ก็ชอบไปใช่ไหม
พี่ชายอยากได้แบบไหนคะใต้ต้นไม้หรือว่าบนรถดี
ใต้ต้นไม้ดีกว่า
ใต้ต้นไม้
เขาขำเฮียอะไรวะเจ้าเขามึงขำเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ผม
ต้นใต้ต้นตานีกับน้องไหมล่ะฮะถ้าพี่ไม่กลัว
ไม่ทำไปเล่นนี่กูเล่นมาชั่วโมงกว่าแล้วนะ ไอ้ที่ดีว่ะชอบ
ไปไปพวกเราพันสองไปหารคนหารสี่
เก็บคนเก็บคน
มา
ปล้นเลย
ไหมอะไรอ่ะ
มาไหม
อะไรนะ
ปล้นไหม
อุ้ยได้ยินอะไรไม่รู้แวบ
คุณเหรอ
เข้าแก๊ง
ปล้นเหรอป๊อกเลยนะป๊อกเดียวเลยนะป๊อกเดียว
ๆทุกปล้นเดียวก็ปล้นตาม
เสียงเขาเหมาะเป็นพระเอก
ใช่เดี๋ยวหนูเนี่ยละครเวทีหนู
ลองไหมล่ะอยากรู้ว่าจะหนีตำรวจ
ได้ข่าวว่าสภาสี่
ตัวโกงก็ได้ตัวโกงหรือพระเอกก็ได้
ใช่หนูเดวไว้แล้วหนูเดวไว้แล้ว
พี่กลัวไอ้พระเอกจองเป็นพระเอกแน่เลยอะดูทรง
ก็ให้พี่มาเอกพี่มาเอกก็ต้องร้อง
ไม่ก็คือเราปล้นแล้วให้คุกเข่าแล้วมาสักหมื่น
เนี่ยอันนี้เป็นเป็น
หัวหน้าคณะ
อันนี้เป็นนางเอกและอันเนี้ยเป็นนางร้าย
ลำพังจะเอาของปีเตอร์ก็เฮียแล้วนะนี่เอาของลิเกด้วย
แล้วเราเป็นอะไรตัวโจ๊กเหรอ
ไม่บอกเดี๋ยวรอดู
เหมือนเขาได้ยินมาเขาวิ่งหายแล้วดิ
พี่
วิ่งหายไปแล้ว
สมัยสมัยที่พี่โจนติดคุกอ่ะ
ว่า
มีคน
พี่ก็เก็บไปที่หลัง
สมัยที่พี่โจนติดคุกพี่ไปเล่นกับเขาแล้วเขาแบบเก่งมากคนเนี้ยสุดเลย
ใคร บอกอะไร
ไงเดี๋ยวพี่ตัว
ขายของเดียววันนี้เพื่อนผมเองครับ
พี่ไม่โอ้ยเอ้ย
เข้าใจแล้ว
เขาไม่ค่อยมีเพื่อนเล่นเลยพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูคิดบทได้หนู
ไม่ใช่แบบนั้นครับบอบโบ
เอาแล้วควักอีกแล้ว
เอาดิคุยบอสดิ
พูดอะไรแล้ว
เออคุยบอสดิ
สี่
เออไม่ต้องมาอยู่หลังกู
ไม่อ่ะ
คุยกับบอสดิ
ก็ร้องกันไป
มีอะไรอ่ะ
นี่ก็นั่งแผนสีกันไปเห็นนะ
มาเร็ววิปเปอร์มาวิปเปอร์
ไม่นะพี่ขอบจะแต่งงานเหรอ
วิปเปอร์มาจะขอบนี่เดินไปนู้น
คิดว่าล่อสายตาฮะ
ต้องไงจะขอบ
ไปเดี๋ยวไปบอกบอส
มันเป็นมันเป็น
รักกันในแก๊งเนี่ยถ้า
บอกไป
เลิกกันเนี่ย
มันเป็น challenge
ถ้าแก๊ง
มึงก็พูดดิ
ตีตูดลายเลยนะ
พี่โนเนียยื่น challenge มาให้ขอบครับ
ควักหัวใจของผมไปเลย
บอกว่า
เลิกกันนะไอ้พวกไอ้พวกรักกันในแก๊งนี่นะไม่ว่าคู่ไหนนะฮะดูดูไว้เลยถ้าเลิกกันป้า
พูด
ถ้าได้สมองถ้าได้สมองใหม่เมื่อไหร่
พูดให้บท
รู้อ่ะใครรักกันก่อนเนี่ย
พี่โจนพูดโอเคไม่ครับผมกำลังจะ
มีเวลาหนึ่งนาที
ครับพี่โนเนียก็เลยบอกว่าถ้าผมได้สมองใหม่คือ story ความรักต้องมาครับจะให้ผมไปบอกรักคนอื่นครับ
ต่อหน้า พูดไปด้วย
ต่อหน้าเมียต่อหน้าเมียครับ
โอ้โห
อืม
แล้วแล้วคือยังไงแล้ว challenge มันจะยังไง
พูดให้จบพูดให้เคลียร์พูดให้บอส
ก็แค่นั้นนะก็พี่ต้องพูดพี่ก็ต้องพูดดิพี่เป็นคนท้าผมว่าก็ไม่ชัดเจนยังไงอะ
ชัดเจน ก็คือถ้าจะขอบได้สมองใหม่ใช่ไหมพี่ ผมจะให้มันบอกรักจ้าจ้าต่อหน้าเมีย อยากรู้ว่ามันเป็นยังไง
อืม
ครับ
ก็คือจะเอา challenge นี้คือในในช่องเราอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ดูกันเองนะนะกูไม่เกี่ยวนะ
แตกแน่
คนคิดอ่ะ
แค่นั้นแหละแล้วจะมีความสุข ชอบผมชอบมากอยากเห็น
เขาจะให้มันก็
แตกแค่นี้
มันก็เป็นเสน่หาที่เขาจะให้อยู่แล้ว
เสน่ห์ตอนนี้เสน่ห์หัวมันก่อน
เสน่ห์หัวใช่ครับวันนี้โดนไปแล้วหนึ่งแดงมาเลยวันนี้
ทำไมอ่ะโดนเรื่องอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ว่างงเหมือนกันเนี่ยวันนี้
มันยังไงอ่ะ
คือก็มาดิครับก็มาดิครับในจู่ๆงงไปหมดเลยวันนี้
คืออะไรวะงง
ไม่รู้เหมือนกัน
พี่ต้องไปเชฟต่อนะ
นี่ไงฮะไปอีกเหรอ
ใช่
มีครึ่งชั่วโมงนะมีตีสองนะถ้าไปอ่ะ
บอสบอสต้องไปเชฟนะ
เออว่ะเฮียต้องไปดีกว่ากูจะไปแล้วเนี่ย
ต้องไปเชฟก่อนต้องไปที่เชฟ
คุยพรุ่งนี้ได้ป่ะเฮียพรุ่งนี้ก็ดึกนี่ว่ะ
เดี๋ยวผมผมเคลียร์คิวก่อนว่าพี่พี่โจนพี่โจน
พี่ว่านพี่ว่านสวัสดีครับ พี่ว่านว่ะ
เอ่อคุณมาโบครับพร้อมหรือยังครับ
กี่นาทีกี่นาทีต้อง
โทรนัดคุณธัญญาเลยครับ
บีบด้วย
พร้อมไหมครับ
งั้นเดี๋ยวงั้นเราไปที่เชฟไปนะฮะ
เดี๋ยวเอ่อขอเวลาคุณธัญญาสิบนาทีเดี๋ยวผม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 โทรติดต่อให้สักครู่
ไปไปทั้งแก๊งเลยเลยไป
เดี๋ยวครับครับสักครู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่ครับสักครู่ครับสักครู่ครับสักครู่
เฮ้ยนี่รถกูวะอ๋อเออใช่ ลืมรถตัวเองใช่ไหม